ตอนนี้เนี่ยทางการจีนนะครับก็อยู่ระหว่างการประชุม 2 สภานะครับ โดยจะมีการตั้งเป้าหมายทางเศรษฐกิจสำหรับปี 2025 นะครับ คุณหลี่เฉียงเนี่ยก็ออกมาบอกว่าปีนี้นะครับจีนก็ยังตั้งเป้าการเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ที่ 5% เหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่จะกระตุ้นให้ achieve เป้าหมาย 5% ได้เนี่ยโดยการขาดดุลจากปกติเนี่ยจะ cap ไว้ที่ 3% ของ GDP นะครับ ในปีนี้เนี่ยก็จะขาดดุลมากขึ้นเป็น 4%นะครับ ส่วนเงินเฟ้อเนี่ยก็ปรับเป้าลงนะครับจากเดิม 3%เหลือ 2%ในปี 2025 นะครับ เนื่องจากตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดเนี่ยก็อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างจะใช้คำว่าเงินฝืดได้อยู่เหมือนกัน เพิ่มขึ้นเพียง 0.2% year on year นะครับ แต่คิดว่าถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ยน่าจะช่วยทำให้เงินเฟ้อเนี่ยกลับมาเร่งตัวแล้วก็หลุดพ้นจากสภาวะเงินฝืดได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็น outlook ที่ค่อนข้างดีเหมือนกันสำหรับเศรษฐกิจจีนนะครับสำหรับอีกอันนึงเนี่ยก็คือทาง